สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกต่อ Channel มีเรื่องดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ คนละครึ่งเฟสสี่นั้น ลงทะเบียนใหม่ได้วันไหนกันนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามนะคะ สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่ได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่ต้องลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่คนใหม่นั้นนะคะ ก็ต้องมีสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวประชาชน อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ณ วันที่ลงทะเบียน ประชาชนสามารถเลือกลงทะเบียนได้เพียงหนึ่งโครงการเท่านั้นนะคะ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ส่วนสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่นั้นนะคะ ลงทะเบียนได้จำนวน หนึ่ง ล้านสิทธิ์ค่ะ และหลังจากลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ จะต้องจ่ายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ไม่เกินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านะคะ ซึ่งมีไทม์ไลน์ ในการใช้จ่ายดังนี้นะคะ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นั้นนะคะ จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน สาม วันค่ะ ส่วนใครที่ใช้แอปเป๋าตังแล้วนะคะ และร่วมโครงการอื่นๆมาแล้ว เช่นเราเที่ยวด้วยกัน ลงทะเบียนบนแอปเป๋าตัง ได้เลยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า จะได้รับวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท และสามารถใช้จ่ายผ่านแอปนะคะ ได้เลยค่ะ ผ่านแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นั้นนะคะ จะต้องใช้จ่ายสิทธิ์เป็นครั้งแรกค่ะ เวลาไม่เกิน ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ ส่วนวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า นั้นนะคะ ก็จะสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบอกต่อ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ